Let them eat, not bug me.
อ๋อ โอ้โอ้โอ้
สวัสดีจ้า วันนี้นะจ๊ะ เราก็จะมาเริ่มต้นด้วยการ ล้างกระเทียมด้วย vinegar จ้า น้ำส้มสายชูจ้า แล้วก็มาหมักหมูใส่ ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ ซอสปรุงรสจ้า ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ หมูอันนี้ก็เป็นหมูที่เราหั่นเอาไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะคะ เติมน้ำเข้าไปสักนิดนึงนะคะ กลัวว่ามันจะแห้งนะคะ ก็เลยเติมน้ำ ไม่รู้ว่าถูกวิธีหรือเปล่านะคะ <laughs> ต่อกันด้วยน้ำมันงาเลยจ้า วันนี้เราก็มีแค่ไส้กรอกนะคะ แล้วก็เบคอนนะคะ เราก็เลยจัดเอามาจัดการรวมแผงกันซะให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ <laughs> เออเนาะ ก็หั่นๆไปค่ะ ทำๆไปค่ะ
ใส่หัวซินจ้า เราจะเติมน้ำไปหน่อยนะคะ น้ำตาลหน่อยค่ะ น้ำพริกเผานะคะ
ทำไปก็นึกไปนะคะ ว่าจะใส่เครื่องปรุงอะไร ก็นึกได้ทีละอย่างนะคะ <laughs> ว่าจะใส่อะไรเพิ่มเข้าไป ชิมไปปรุงไปค่ะ บรอกโคลีนึ่งจ้า นึ่งเละไปหน่อยนะคะ <laughs> เบคอนเราก็อยู่ในหม้อแล้วจ้า
ใส่กระเทียมเลยนะคะ เทริยากิจ้ะ นิดเดียวพอ หวานมาก แต่ชิมก่อนดีกว่ารสชาติเป็นไง อืม ขมขม ผัดดำปีเลยค่ะนี้
I don't want to talk.
No, you you
I'm hungry. I want to eat. Yes, it.
you That's not what you said.
What I said, I'm saying you. I, I say I know. I want to put more onion. I don't want more onion.
Yes, good for you, for your healthy, honey.
I'm not want onion person.
Today easy food นะคะ have มันมีในบ้านแค่นี้ค่ะ แล้วก็เขาก็เป็นคนชอบกินมาม่าก็เลย
Mmm.
อย่างเงี้ยค่ะ
Delicious.
Still not eat it delicious.
Mmm. Very good, honey.
Really? You taste broccoli for me, please.
Mm-hmm. Mm. Delicious.
Good?
Yeah.
You like look like this?
Mm-hmm.
<laughs> โอเค
Let him eat. Now back me.
อ๋อโอ้โอ้โอ้ You, you know, it look like that. Have voice look like that mean about so delicious,
Mmm.
right?
Yes, ma'am.
<laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ